มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ ทีมไอ้เข้าค่ายก็ประมาณ9 โมงเขาเจ้าสิเริ่มมา กศน.เชียงยืนเท่านี้ คณะครูก็ประมาณ10 กว่าคน นักเรียนประมาณ100ก็สิหลายปานใดดอกนะ เข้าค่ายอบรมจริยธรรม ก็อย่าใส่นี่แหละบอกเขาเจ้าไปเบิ่งพุ่นเขาเจ้าบ่ไปเขาว่าเอาศาลานี่แหละว่าซั่น ศาลานี่มื้อวันหยุดจังซี่มันคนหลาย แขกคนไปมา แต่ว่ากิจกรรมก็ เราต้องแต่งให้เขาเจ้านำ ใส่บุคลากรอยู่ แม่ยายจำปีมาพาเขาเจ้าย่างจงกรมเด้อ ให้เขาเจ้านั่งบ่ได้ดอกมันนั่งบ่เคยนั่งนั่งโดนบ่ได้ ต้องย่างต้องมีหาแนวเฮ็ดนะ จั่งสิได้ ซุมเรียนกศน.มันก็คนใหญ่เติบแล้วมันสิไค คนใหญ่ล่ะบ่คือเด็กน้อย เขาเจ้าสิจัดบริเวณจั่งใดบุเนี่ย แต่ว่าก็บ่ทันเห็นกิจกรรมเขาเจ้ามีหยังแหน่ กิจกรรม บ่ทันเห็นตารางกิจกรรม ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่ ก็สิอบรมภาวนานี่ล่ะมั้งเบื้องแรก เปิดงานแล้วก็อบรม จิตภาวนา แล้วก็ ช่วงบ่ายก็มีกิจวัตร เฮ็ดหยังแหน่ให้เขาเจ้าเฮ็ด ทำประโยชน์สังคม อ่ะรับพรซะก่อนหั่นนี่ <coughs> ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังวัฏฐิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
จตารโอธรรมาวั
ฏันติ
อายุวันโนสุขัง ภาลัง
อาคาโตเวปัสสนานังอา
คังธัมมังวิชานตัง อาเกปุเตปัสสนานังดาขินเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิลาคุปัสสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาตังอาคังปุญญังภวัตติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังมลัง อาคาสนาตเมธาวีอาคาธรรมาสมาหิโต เทวพุโตมนุสโสวาอาคาปโตปโมดติติ
ภาวะตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
ไปกินข้าวโรงครัวกันนะ